สวัสดีมีความสุข อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนพี่น้องเฮา มื้อนี้สิพาพวกเจ้าเว้าอีสานแดนดินถิ่นหมอแคนเว้าแบบเป็นแปนสิพาพี่น้องเฮาทุกคนมาเที่ยวชมกราบไหว้พระขอพรที่วัดแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีกันเนาะครับเนาะกับผมเองในนามเพจชาวนาลวงทองมื้อนี้เชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านอาจสิเคยเดินทางผ่านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอำเภอแก่งคอยนี่ตั้งอยู่ระหว่างเส้นทางผ่านจากสระบุรีไปสู่โคราชหรือสระบุรีสู่ภาคอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหลายๆคนคือสิบ่ค่อยมีเวลาหรือมีโอกาสได้เข้ามากราบไหว้พระขอพรที่แก่งอำเภอวัดอำเภอแก่งคอยนี่เนาะครับเนาะ มื้อนี้กับผมเองแนะนำเพจชาวนาลวงทองสิขออาสา เป็นสื่อพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งว่าในวัดแก่งคอยนี่เพิ่นมีหยังแหน่เนาะครับเนาะ ที่จริงอำเภอแก่งคอยเฮานี่ก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์เด้ครับจากสงครามโลกครั้งที่สองเนาะบ่ว่าสิเป็นสถานีรถไฟแก่งคอย หรือวัดแก่งคอยแห่งแห่งนี้ที่ผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนี่เนาะ อ่าล้วนแล้วแต่เป็นเมืองประวัติศาสตร์ของจากสงครามโลกครั้งที่สองเนาะครับเนาะ อ่าเมืองประวัติศาสตร์ในแถวนั้นก็ดังโอ้เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ของไอ้บ้านเฮาเลยแหละพี่น้องหม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องหลายๆคนคือสิบ่ค่อยมีโอกาสได้มาเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิอาสาพาพี่น้องไปเองเนาะเว้าแบบเป็นแปลนครับว่าสิพาพี่น้องเฮาเข้าไปกราบพระขอพร วัดแก่งคอยอำเภอแก่งคอยเนาะครับเนาะจังหวัดสระบุรีกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเลยครับว่ามีหยังแหน่ในนี้เนาะผมสิอาสาพาพี่น้องเบิ่งทุกอย่างในนี้ที่มื้อนี้เนาะครับเนาะไปกันเลยครับ
ที่เฮาได้เลี้ยวเข้ามาจอดรถอยู่ลานจอดรถอำเภอแก่งคอยเนาะพี่น้องเนาะก็ลงรถแล้วเขาจะอยู่ต่อลานจอดรถเลยเนาะพี่น้องเนาะก็จะเป็นบรรยากาศวัดและวัดที่สำคัญนะจุดโฟกัสมื้อนี้นะเดี๋ยวผมสิพาเบิ่ง อนุสาวรีย์ อ่า สงครามโลกครั้งที่สองเนาะที่เกิดอยู่สถานีรถไฟแก่งคอยเนาะอนุสาวรีย์ผู้ประสบภัยทางอากาศ สงครามโลกครั้งที่สองเมื่อวันที่สองเมษายนพศสองสี่แปดแปดณวัดแก่งคอย ลูกระเบิดสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเนี่ยครับเป็นรูปลูกระเบิดสงครามโลกที่เกิดอยู่สถานีรถไฟนี่ครับอยู่วัดแก่งคอยแห่งนี้นะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นสุสานเป็นอ่าเป็นสุสานของไอ้ ผู้ประสบภัยทางอากาศอนุสาวรีย์ผู้ประสบภัยทางอากาศ สงครามโลกครั้งที่สองและนี่ก็จะมีอ่าเป็นอนุสาวรีย์นะครับเนาะก็จะมีทั้งทหาร ทั้งทหารญี่ปุ่นทั้งทั้งพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่แถวละแวกนี้นะครับอยู่ในนี่เนาะเพิ่งที่บรรจุไว้ในนี่เนาะ นี่นะครับนี่ของทหารญี่ปุ่นเนาะทั้งนี้ มาอัปเดตเรื่องเล่าให้พี่น้องได้รับชมกันสำหรับผู้ที่บ่ค่อยได้มีโอกาสเดินทางมาทางนี้เนาะครับเนาะ ทหารญี่ปุ่นนี่เพิ่นแพ้รบกับทางพันธมิตรเนาะตอนนั้นเนาะ ญี่ปุ่นเพิ่นเอ่อ มาทางทะเลเนาะเพิ่นมายกพลขึ้นบกอยู่แถวอ่าเพชรบุรีประจวบนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็เดินทางมาแล้วก็ลำเลียงหาเส้นทางหาตำแหน่งที่เหมาะสมในประเทศไทยเฮาเนาะ ในในช่วงนั้นเนาะเพิ่นก็ ยกพลขึ้นบกเพิ่นก็มีการมาเจรจากับทางการไทยเนาะเพิ่นก็ว่าขอใช้สถานที่ขอใช้พื้นที่ประเทศขอใช้สถานีรถไฟอำเภอแก่งคอยเป็นสถานที่ครับเคลื่อนกำลังพลเพิ่นเคลื่อนย้ายอาวุธต่างๆเพิ่นทางรถไฟเนาะสมัยนั้นเนาะ แล้วก็ทางพันธมิตรมาตอนนั้นก็พันธมิตรกับพวกอเมริกาพวกกับไอ้สมาพันธ์เพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็มาเนาะ มาแล้วก็มาได้ขี่เครื่องบินตามทางรถไฟมาเนาะตามตามที่คำกล่าวเก่าเนาะครับเนาะ ขี่เครื่องบินตามทางรถไฟมาแล้วมาถิ่มระเบิดเนาะก็เห็นตอนนั้นก็มีทหารญี่ปุ่นมีพี่น้องประชาชนอยู่อำเภอแก่งคอยนี่ได้เสียชีวิตเป็นจำนวนหลายนะครับสงครามโลกครั้งที่สองเนาะตอนนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆมาเว้าสู่กันฟังเนาะเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศภายในวัดแก่งคอยที่เพิ่นกำลังบูรณะซ่อมแซมเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ ทางนั้นก็จะเป็นแม่น้ำป่าสักเดี๋ยวผมไปพาย่างลงไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามีหยังแหน่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ทางย่างออกหม้องนี้มีฮอด รังมีรังเผิงเด้อพี่น้องเด้อ เออใส่ผู้ที่ห้างเพิ่นอยู่ทางในนี่แหละ อ่า เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอ่าทางริมแม่น้ำป่าสักที่เพิ่นกำลังบูรณะซ่อมแซมทางนี้สิมีจุดถวายสังฆทานเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนที่กลับมีสิถวายสังฆทานสิมีจุดดอกไม้ธูปเทียนบูชาเนาะ บรรยากาศภายในวัดแก่งคอยผมเองก็เพิ่งเข้ามาเที่ยวแรกคือกันตอน เพิ่งเข้ามาเที่ยวแรกหลังจากที่ โดยปกติก็มาเดือนละ สามสี่ เทื่อพุ่นละผ่านผ่านอยู่แถวนี้นะครับแต่ว่าบ่ค่อยได้แบบว่า บ่ค่อยได้ แวะมาเบิ่งจักเทื่อเนาะ ห้อยสมาชิกข่อยไปเสียเนาะคือบ่เห็นเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว อันนี้ก็สิเป็นเดี๋ยวต้องไปอ่านเบิ่งก่อนครับว่าเป็นหยังเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟังเนาะ โอ้เพิ่นคล้ายๆพระธาตุพนมทางอีสานบ้านเฮาตัวนี้ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อมีแต่ขี่รถไกลไปไกลมาบาทพระพุทธมนต์มหามงคล อำเภอแก่งคอยแม่น้ำป่าสัก บรรยากาศเอาพี่น้องเนาะ นี่นะครับที่มาของคำว่าแรงคอยต้นยางเป็นต้นย่าง ต้นยางที่เป็นเฮ็ดขึ้นมาจำลองขึ้นมาเนาะต้นยางแรงคอยล่องลอยแก่งป่าสัก ประจักษ์วัด จมูสโมสร ย้อนรอยสงครามโลกนำโชควัดแก่งคอยพระพุทธไสยศาสตร์น่าจะอ่านประมาณนี้แหละมงคลมุนีเจดีย์ศรีป่าสัก ที่มาของวัด เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ มาอัปเดตเรื่องเล่าให้เบิ่งกันครับอ่าวัดแก่งคอย โอ้ เพิ่นเฮ็ดขึ้นใหม่นี่ใหญ่อยู่พี่น้อง เหมาะสำหรับการเที่ยวชมและพักผ่อนอย่างยิ่ง นี่ถ้าเฮาย่างไปนำทางตรงนี้นี่ อ๋อทางไปสุดสุดอยู่หันประเทศมาบ่ต่อกันนี่หว่า อันนี้ก็คือ ว่าปลาหลายๆพุ่นแม่น้ำป่าสักนะครับ เป็นแม่น้ำป่าสักเดียวกันที่ได้ไปหากินหาอยู่หากินกันนะครับเนาะทั้งพุ่นเนาะนี่เป็นแม่น้ำป่าสัก เอาคือมีคนลอยอยู่ในน้ำวะมันเฮ็ดหยังวะ เป็นแม่น้ำป่าสักเนาะวัดก็อยู่ติดกับแม่น้ำจังซี่แหละพี่น้องแม่น้ำป่าสักนี่ก็มาตั้งแต่ทางเพชรบูรณ์พุ่นละ เพิ่นมาสร้างเขื่อนป่าสักขึ้นประมาณปีสามสิบเจ็ดเนาะ สามสิบเอ็ดหรือสามสิบเจ็ดนี่แหละผมก็จำได้บ่แม่นจังได๋ก็หาข้อมูลเบิ่งอีกทีนึงเด้อพี่น้องเด้อ เออมาอัปเดตเรื่องราวให้เบิ่งกันครับ ก็น่าสิเป็นถ้ำพญานาคนั่นล่ะเบิ่งแล้วพี่น้องผมเองก็เพิ่งเข้ามาเนาะมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งไปพร้อมๆกัน อันนี้ที่มองเห็นเนี่ยก็สิเป็นคล้ายๆหัวพญานาคยื่นออกมาเนาะเปรียบเสมือนเป็นภูเขาใหญ่ก็สิมีคนย่างออกมาเนาะพี่น้องเนาะ มีหินคล้ายๆอะไรนะที่อยู่ไอ้นั่นน่ะ ก่อนนี่คล้ายๆเขาคิชกูฏครับเขาคิชกูฏอ่าคล้ายๆจินตนาการว่าเนาะ มีหินวางอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าไหม
เรียนเชิญนะจ๊ะแผ่นทองดอกไม้อยู่ทางนี้นะจ๊ะใครอยู่น้ำเปิดตู้เย็นนะจ๊ะ จะถวายใบสีคู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ใบสีเงินใบสีทอง
เป็นบรรยากาศข้างบนนะครับเนาะ
อยากถวายสังฆทานตามศรัทธา
จินตนาการประมาณได้ว่าคล้ายๆถ้ำพญานาคหรืออย่างสักอย่างนี่แหละครับประมาณนี้แหละ
มีความศรัทธาเท่าไหร่ทำเท่านั้นสำหรับสังฆทาน เรียนเชิญนะจ๊ะ
เดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวผมก็จะไปถวายสังฆทานนะ ถอดเหรอ
ปิดทองพระธาตุข้างบนนะจ๊ะ
อ๋อ ไม่เห็นใครก็ถอดหรอ
อยากขึ้นบันไดก็ปิดนะ
อ่าเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ้งข้างบนพี่น้องเดี๋ยวสิพาขึ้นไปย่างขึ้นไปเบิ้งอ่า
ใครหิวน้ำเปิดตู้เย็นได้นะจ๊ะ
มา จุดที่ไหว้พระข้างบนกันนี่เนาะที่ทุกคนมาก็ต้องขึ้นมาไหว้นี่เนาะครับเนาะ
วันนะจ๊ะ
บรรยากาศข้างบนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ อลังการงานสร้างกันนี่บูรณะซ่อมแซมนี่ เบิ้งพี่น้องเบิ้งอือหือ วัดแก่งคอยเนาะพี่น้องเนาะวัดแก่งคอยอำเภอแก่งคอยสระบุรี ผมเองก็ผ่านไปผ่านมาประจำมันแหละแต่ว่ากับบ่ค่อยได้ แวะเข้ามาจักเทื่อมื้อนี้แวะเข้ามาก็สิมาทำบุญถวายสังฆทานไหว้พระเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้ มีโอกาสได้ มาอัปเดตเรื่องราวให้พี่น้องได้รับชมไปพร้อมๆกันเนาะ เชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนคือสิบ่ค่อยมีโอกาสได้ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งไปจากคลิปนี้เลยกันเนาะครับเนาะ บรรยากาศวัดแก่งคอยเนาะครับเนาะ ประวัติก็ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองที่เรามาจากต้นคลิปแหละพี่น้อง หลังจากที่เราเดินทางขึ้นมาไหว้พระข้างบนตรง อ่า คล้ายๆเขาคิชกูฏเนาะตรงนี้เนาะ นี่นะครับบรรยากาศข้างบนก็เป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระขอพรกันครับอ่ะถือโทรศัพท์ไปนะ ไหว้พระขอพรแล้วแล้วสิพาลงไปเบิ่งข้างล่างว่ามีหยังแน่เนาะไปเบิ่งในถ้ำภายในถ้ำว่ามีหยังแน่เนาะ
เรียนเชิญนะจ๊ะแผ่นทองดอกไม้อยู่ทางนี้นะจ๊ะ
โอ้นี่บรรยากาศภายในถ้ำ โอ้เพิ่นบูรณะซ่อมแซมอลังการคัก
ตามที่เบิ่งนี่ก็มีนักท่องเที่ยวมาบ่ขาดสายเด้พี่น้อง ตามที่ผมเบิ่งนี่อ่าครับสีสันสวยอลังการอย่างที่เห็นนี่แหละก็สิมีพญาพ่อพญางูใหญ่อยู่ในถ้ำนี่เนาะก็คือว่าจินตนาการทุกอย่างในนี่คือว่าอยู่ในถ้ำพญานาคเนาะพี่น้องเนาะ น่าสนใจแล้วก็มีคนมาเบิ่งตลอดครับ
มาลงมาข้างล่างภายในถ้ำเนาะนี่คือถ้ำเลยนี่ ถ้ำพญานาคเพิ่นนี่ โอ้พญานาคมีแต่ตนใหญ่ๆ
ตกแต่งด้วยไฟแสงสีอันสวยสดงดงามพญานาค มีพญานาคมีฤาษี ก็คือคล้ายๆว่าเราลงมาในเมืองบาดาลเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสิพาพี่น้องมาเที่ยวชมซ้ำ อ่าคิดว่าพี่น้องหลายๆคนคือสิบ่มีโอกาสได้ผ่านมาเนาะครับเนาะก็สิได้เห็นจากคลิปนี้เนาะครับเนาะจังได๋ก็ฝากกดติดตามเพจให้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็ฝากติดตามเพจกดไลค์คอมเมนต์ให้กันแหน่เด้อครับเด้อ <laughs> อ่าอันนี้บรรยากาศเอ่อนักท่องเที่ยวเพิ่นอยู่ข้างบนหลายเนาะเป็นส่วนใหญ่เนาะข้างล่างนี่ก็ ก็ที่เห็นคือในคลิปนี่แหละพี่น้องก็มีโอกาสได้เว้าได้ ให้ได้ถ่ายเบิ่งพญาฤาษีพญาเต่าทองเนาะ
อันนี้ก็สิมีตั้งจิตอธิษฐานให้โยนเหรียญเนาะพี่น้องเนาะในถ้ำนี่ก็จะเป็นถ้ำพญางู ทางวัดเพิ่นก็สิมีน้ำไว้ถ้าบริการเฮาอยู่ในตู้นี้นะพี่น้อง เฮาก็หยิบน้ำกินได้เนาะพี่น้องเนาะ ทำบุญแล้วจิตใจกับโล่งแจ่มใสเนาะครับเนาะ ไปถวายสังฆทานกันพี่น้อง ทำบุญถวายสังฆทาน
หลังจากที่ทำบุญถวายสังฆทานแล้วแล้วกับผมเองในนามเพจชาวนาลงท่องก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
นะครับเนาะ